ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีโหลดติดตั้งและการใช้โปรแกรม Dreamscene นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมเอานำวิดีโอมาตั้งเป็นหน้าจอบนเดสก์ท็อปเป็นภาพหน้าจอบนเดสก์ท็อปของเรานะครับ ก็ส่วนลิงก์นี่ลิงก์ดาวน์โหลดผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ดาวน์โหลดกันเลย โอ้แต่อันนี้ผมดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ ก็มาติดตั้งกันเลย ก็นี่ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ไม่เป็นไร ไม่ต้องสนใจกด no action ไป ก็กดติดตั้งครับ รอสักครู่ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ กดตกลงโอเค แล้วมันจะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เรากดตรงคำว่า install Dreamscene นะ ครับ แค่นี้เราก็ภาพก็จะอย่างนี้นะครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดวิดีโอที่ใช้คู่กับโปรแกรม Dreamscene นะครับ ซึ่งจะเป็นวิดีโอนามสกุลไฟล์ ดับเบิลยู เอ วี นะครับ เดี๋ยวผมจะลองโหลดให้ดูสักอันหนึ่ง เอาเป็นวิดีโอไซไฟแล้วกัน ก็ถ้าเราจะเอานี้ก็กดดาวน์โหลดเลยครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด ซึ่งผมมีแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองใช้โปรแกรมให้ดู อันนี้ผมโหลดมาแล้วนะครับ ให้เราทำการคลิกขวาครับ แล้วกดคำว่า set as desktop background โอ้ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ จะกลายเป็นภาพเคลื่อนไหวแล้ว หรือถ้าใครมีวิดีโอเป็นของตัวเองแล้ว จะมาตั้งเป็นภาพหน้าจอก็ทำได้นะครับ โดยการเปิดโปรแกรม Format Factory ครับ ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้เหมือนกัน นี่นะ แล้วให้ทำการแปลงไฟล์นะครับ นี่ลากเข้าไปครับ แล้วให้เลือกอย่าลืมนะครับว่าต้องเลือกเป็นนามสกุล ดับเบิลยู เอ็ม วี เท่านั้น แล้วกดตกลงครับ แล้วกดเริ่ม พอแปลงเสร็จ ไฟล์ที่แปลงของเราก็จะมาอยู่โฟลเดอร์เดียวกับไฟล์ต้นฉบับของเรา แล้วให้เรากด Set as Desktop Background เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ โอเคครับ ก็หมดแล้วกับการใช้โปรแกรมใช้งานโปรแกรม Dreamscene นะครับ ขอบคุณมากครับ